วันนี้มารีวิวลำโพง Bluetooth รุ่น Magic Boost อ่า เป็นยังไงนะคะ ก็คือแค่เปิดเพลง เอาโทรศัพท์วางดังทันที อืมงงละสิ เดี๋ยวทำให้ดู นี่นะคะ สมมุติเราเอาโทรศัพท์มา แล้วเราก็เปิดเพลงดู แล้วเราเวลาวางต้องวางตรงนี้นะคะ ให้ตรงกับจุดตัวนี้นะ เอาลำโพงวาง เอ้ย ดังเลยเห็นไหม ง่ายมาก เสียงดีมากนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีสายชาร์จ แล้วก็มาพร้อมกับ body ที่น่ารักมาก สีพาสเทลนะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้มีทั้งหมดด้วยกันสี่สีนะคะ มีสีชมพู สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีดำ เป็นอะไรที่มุงมิงมากค่ะ นี่นะคะลำโพงเขานะคะ นี่ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่เปิดเพลงวางตรงดนตรี แล้วก็มันจะดังทันที อัตโนมัติจ้า ใช้งานง่ายนะคะ